สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ฟ้าหลังฝนของคุณมาถึงแล้ว ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย วันนี้ Energy ทุกคนเป็นไงกันบ้าง เฟิร์สใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ Heaven and Earth ชื่อว่ามิสกิ มา มาดูกัน ขอให้มิสกิเปิดพลังงานให้ทุกๆคนหน่อยนะคะ Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้าง ใบแรกนะคะ Death ว้าว A turning point หรือเปล่า เออ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ได้หรือว่าณจุดจุดนี้ ณ ปัจจุบันนี้ กำลังมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจหรือเปล่า อุ้ย ตรง topic เลยนะ ถ้าลองมาคิดดูแล้ว แล้วก็ Prince of Wands นะคะ เจ้าหญิงถือไม้เท้า อ่ะ แล้วก็ Strength ว้าว Energy แข็งแกร่งมาก คือไร้ความกังวล อืม นะคะ คือแบบ เป็นคนที่แข็งแกร่งอะ จิตใจคือเป็นคนที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเจออะไรมาก็ตามอะ คุณสามารถเอาอยู่นะ จัดการได้ ถึงแม้ว่าจะเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบาก อะไรก็ตามมาก่อนหน้าเนี่ย เฟิร์สรู้สึกว่าคุณจะจัดการได้ง่ายมากๆนะคะ เป็นคนที่แบบไฟแรง ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ เอ่อ Prince of Wands ใช่ไหม เจ้าหญิง เพราะว่าเจ้าหญิงนะ มีของ อืม เนี่ย ถ้าเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงถือไม้เท้าเนี่ย คือเป็นคนที่มีของอย่างแน่นอน เท่าที่เฟิร์สแบบรู้สึกได้จากหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ไพ่ Death เนี่ยมันเป็นไพ่ของการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณ อืม น่า ก่อนหน้านี้อาจจะเจอปัญหาอะไรกันมาก็ได้ แต่ว่าณตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเอ่ออะไรก็ตามที่คุณเจออยู่ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามนะคะ เฟิร์สรู้สึกว่าในจุดเปลี่ยนครั้งเนี้ยมันเหมือนเป็นการล้างกระดาน มันเหมือนเป็นการที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการเปลี่ยนวิถีเก่าๆ อืม เพื่อเซตระบบใหม่หมดเลย แล้วเฟิร์สรู้สึกว่า อืม มันจะเป็นการ มันจะเป็นการเซตระบบที่ดีอะ เออ มันจะแข็งแกร่งมากขึ้นน่ะ จากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรที่มันพลาดไปใช่ไหม เฟิร์สรู้สึกว่ามันจะมีการ มีความกระชับ มีความหนักแน่นมากขึ้นจาก energy strength ขึ้นมานะคะ ไพ่แบบเหนียวๆนิดนึงทุกคน ไพ่หนืดๆอ่ะเฟิร์สก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ว้าว High Priestess แน่นอน ไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของเดี๋ยวนะ Inner Voice คือเสียงจากภายในเฟิร์สรู้สึกว่าหลายๆคนที่เข้ามาฟังนะคะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ อืม มีสัมผัสที่หก หรือมีญาณอย่างรู้ อืม แล้วก็นะช่วงนี้เป็นไพ่ทำสมาธิก็ได้ เหมือนแบบเป็นเสียงเรียกจากภายในที่ให้คุณกลับเข้ามาฟังเสียงจากภายใน อืม เหมือนมีอะไร หรือจิตใต้สำนึกหรืออะไรก็ตามกำลังจะบอกคุณบางสิ่งบางอย่าง แล้วเฟิร์สขอดูหน้าไพ่นิดนึง คุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้มากมายเลยนะในตัว ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณได้ค้นพบตัวเองจริงๆอะ แล้วก็ เออ ลางๆ เฟิร์สเห็นเป็นภาพอูฐ อูฐ เฟิร์สไม่แน่ใจว่าอูฐหมายความว่าอะไร แต่ในความรู้สึกของเฟิร์สคือ เป็นคนที่มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แข็งแกร่งเหรอ <laughs> อูฐอะเนาะ แบบมีความทนอะ มีความทนทานกับเรื่องใดๆก็ตามที่เจอมา แล้วก็ในช่วงนี้อาจคุณอาจจะฝันบ่อยก็ได้นะ เกี่ยวกับความฝัน เกี่ยวกับเซนส์อะไรที่ลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฟิร์สเห็นความ balance อืม ของตัวคุณด้วยนะคะ ใน ในบางคนมีความ balance มีความแบบพยายาม balance เอ่อ balance everything jingle bell อยู่อะ แบบว่าอารมณ์เอย อะไรเอย หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนเนี้ย คุณกำลัง <coughs> คุณไม่ได้เพิกเฉยนะกับสิ่งที่คุณเจอ คุณกำลังแบบเหมือน เหมือนแบบมีความแบบ มีความครุ่นคิดก็ได้ มีความแบบเขาเรียกอะไร กลับมาแบบ บางคนแบบ เอ่อ หันเข้ามาแบบเขาเรียกอะไร ทำสมาธิมากขึ้น อืม เป็น มีไพ่ของสติปัญญา มีไพ่ของญาณอย่างรู้เกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณมีอยู่แล้ว ตัวคุณมีของ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่า อ่ะ ถ้าพูดโดยองค์รวมเนาะ เป็นคนที่มีของ เป็นคนมีเซนส์ เซนส์แรงมาก แล้วถ้าช่วงเนี้ย เซนส์จะแรงแบบมากกว่าปกติด้วยนะคะ ต้องกลับมาแบบทำ ถ้าเกิดทำสมาธิทำได้เลย ใช้เวลากับตัวเอง ฟังเสียงภายในตัวเองเยอะๆนะคะ ช่วงนี้สัญชาตญาณกำลังจะบอกบางสิ่งบางอย่าง อุ้ย ทำไมเป็นงั้น แล้วก็ Nine of Wands ก็ขึ้นมา เออ เรื่องงานมานะ ช่วงนี้เฟิร์สรู้สึกว่าในเรื่องของการงานคุณมีการขับเคลื่อน มันมีการไปข้างหน้า เออ มีความก้าวกระโดดเกิดขึ้นด้วยนะ หลายๆคน หลายๆพลังงานละกันนะคะ อืม หรือว่า energy ในช่วงนี้อาจจะมีความใจร้อนมากขึ้นก็ได้ ต้องให้ระวังเรื่องนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าเฟิร์สเห็นเรื่องงานของคุณมันมีความก้าวกระโดดมากๆ หรือช่วงนี้อาจจะมี passion เขาเรียกว่าอะไร มีแรงบันดาลใจแบบรู้สึกว่าไฟกลับมา มีไฟอีกครั้ง มีไฟที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่ามันมีการที่แบบได้เคลียร์วิถีเก่าๆ ล้างกระดานเก่าๆ อะไรก็ตามที่แบบเหมือนแบบเหมือนสะสางงานเก่า เคลียร์งานเก่า จบงานเก่า จบอะไรก็ตามเนี่ย Death มันเป็นการที่จบกับสิ่งเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ Prince of Wands เนี่ยมันหมายถึงการที่ตัวคุณได้ค้นพบพรสวรรค์ ได้ค้นพบงานที่ใช่ ได้ค้นพบงานที่ชอบ แล้วก็ เอ่อ Knight of Wands เนี่ยมันเป็นช่วงของการที่พอค้นพบแล้วใช่ไหม ก็ถึงเวลาที่จะขับเคลื่อนแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะคะ ประมาณนี้ ไพ่เหนียวมากแม่ เอาไปบนนะคะ ว้าว The Emperor ด้วย เฟิร์สรู้สึกว่าถ้าเป็น energy เนาะ อ่านเป็น energy อะ เฟิร์สรู้สึกว่าตัวคุณเองอะควบคุมสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เหมือนมัน มันยังแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่อะ เหมือนไพ่ The Emperor ขึ้นมาแบบย้ำเตือนนะว่าให้คุณจัดการด้วย เหมือนแบบ เหมือนให้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง หรืออย่างแรกเลยควบคุมชีวิตของตัวเองให้ดีๆ อืม จัดการชีวิตของตัวเองให้ดีๆ เหมือนแบบเป็นอย่างก่อนที่ เอ่อ เราจะเป็นผู้นำของใครใช่ไหม เราต้องเป็นผู้นำของตนเองก่อน ทำความเข้าใจอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ควบคุมชีวิตของตัวเองให้ดี ปุ๊บแล้วทุกอย่างมันจะลงตัวมากๆนะคะ The Emperor มันเป็น เฟิร์สนึกว่า เฟิร์สคิดว่าเป็นพลังงาน อืม ที่แบบบอกอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีพลังงานของ เอ่อ คนที่มีเขาเรียกอะไร มีอำนาจ มีบารมี หรือว่าเป็นข้าราชการ เป็นทหาร เป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เข้ามาชมก็ ก็มีก็ได้ อืมหลายๆคนมีตำแหน่งสูงๆนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา แล้วก็ The Hierophant นะคะ The Hierophant Energy ของ ดี วาย อ่ะ เป็น Energy Divine Support นะในช่วงนี้ ว้าว เออ เฟิร์สรู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณแบบห่างหายจากการฝึกการปฏิบัติการสวดมนต์การทำบุญน่ะ ไพ่ใบนี้แบบกำลังบอกนะว่าเหมือนน่ะคุณต้องกลับมานะ คุณต้องกลับมาปฏิบัติ คุณต้องกลับมา เอ่อ ทำสมาธิฝึกจิตหรืออะไรก็ตาม หรือทำบุญอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าช่วงนี้พลังงาน Divine Support ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่แบบเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเทวดาคุ้มครองอยู่แล้วนะคะ ยิ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เฟิร์สคิดว่ามันจะส่งผลกับตัวคุณมากๆเลยอืม แล้วยิ่งในช่วงนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน ครูบาอาจารย์ชี้ทางก็ได้ มีคำนี้เด้งขึ้นมา Peace ใบนี้ สองดาบใบนี้หรอเฟิร์สรู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจเนาะ อืม ยังตัดสินใจไม่ได้ก็ได้นะ บางคน บางพลังงานที่เฟิร์นเห็นอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ แบบขออยู่แบบนี้ก่อน ขออยู่แบบสงบสงบก่อนอะไรเงี้ย ยังไม่อยากแบบเจออะไรที่มันวุ่นวาย ยังไม่อยากเคลียร์อะไรตอนนี้ แต่เฟิร์นคิดว่าเร็วๆนี้แหละ ถ้าเกิดคุณเป็นพลังงานนี้อยู่นะ ลังเลอยู่ ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ คุณจะตัดสินใจได้ แล้วมันจะ มันจะเป็นการตัดสินใจที่คิดถี่อย่างไม่ คิดมาแล้วอย่างถี่ถ้วน อืม นะคะ เป็นการตัดสินใจที่ยุติธรรมมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องใดก็ตาม ว้าว Ten of Cups นะคะ เอ่อ ใบนี้ Perfected Success ก็คือ ความสำ <laughs> ความสำเร็จ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ใน energy ในช่วงนี้คุณโอเคนะ รู้สึกว่า เนี่ย บางคนแบบเหมือนจบไปแล้ว หรือว่าเนี่ย หรืออันนี้อาจจะเป็นแบบสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ สิบถ้วยเนี่ย คุณจะมีความสุขนะ เมื่อไหร่ที่คุณฟังสัญชาตญาณตัวเองอะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเพิกเฉยกับสิ่งที่สัญชาตญาณเตือนบอกก็ได้นะ บางคนนะ เฟิร์นรู้สึก เฟิร์นรู้สึกว่า มีบางคนที่ก่อนหน้าเนี่ย เวลาเจอเรื่องอะไรมา เพราะว่าไม่ฟังสัญชาตญาณตัวเอง เหมือนข้างในภายในคอยบอกแหละว่าทำแบบนี้ไปทางนี้สิ แต่แบบเหมือนตัวคุณอาจจะดื้อก็ได้ อาจจะไม่ฟัง อาจจะแบบรั้นอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบไปเจอเรื่องราวที่จะต้องแบบเคลียร์ก่อน อืม นะ ตอนเนี้ยเหมือนแบบคุณเริ่มกลับมาแบบมา มาถูกทางแล้วอะ ประมาณนั้นนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ มิสกิ ว้าว The Star ขึ้นมา สวยงามมากทุกคน เป็น energy ของการปลอบโยนก่อนหน้านี้ถ้ารู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณอ่อนแอ ไพ่อย่างน้อยไพ่ใบนี้คือมาเพื่อ ส่งพลังของความเข้มแข็ง อืม ให้คุณได้เข้มแข็งขึ้น คุณได้รับพรจากจักรวาลเต็มๆเลยนะ เป็นไพ่แห่งความหวัง แล้วเหมือนคุณน่ะ ณ ณ วันนี้เฟิร์นรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะ ใช้ชีวิตแบบอย่างมีความหวัง คุณเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างข้างหน้า มัน มันเป็นแรงบันดาลใจ มัน มันเป็นไปได้เสมอสำหรับคุณน่ะ คุณไม่ เอ่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็น energy ของหลายๆคนอาจจะเป็น เป็น เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ เป็นคนที่มีความโดดเด่นอะ เออ ในด้านสายงานของตัวเองก็ได้นะคะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นไพ่ของ เป็น เป็นพลังงานของความหวัง อืม ความหวังหรือความเป็นไปได้ ปาฏิหาริย์ที่กำลังเกิดขึ้น หรือว่าพรที่คุณกำลังจะได้รับ หรือพรที่คุณขอไป อืม เฟิร์สคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะ แล้วก็จักรวาลรับรู้ในสิ่งที่คุณเคยขอร้องไป เคยอ้อนวอน เคยขอพรไปก็ตามนะคะ แล้วก็ อ่า สวยงามมาก ใต้สำรับนะคะ เป็น Chariot เป็น energy ที่ ที่สุดของความแข็งแกร่งละเฟิร์สว่า เพราะว่าคุณเห็นไหมว่าสฟิงค์เนี่ยมีสองสีสีดำและสีขาว ซึ่งเขาไปคนละทิศคนละทางเลยอะแต่ว่าคุณสามารถควบคุมได้อะมันมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้า มันมีการที่ movement มันเป็นการที่แบบเอ่อคุณได้เลือกเส้นทางแล้วเป็นไพ่ของการ confirm ด้วยว่าเนี่ยณตอนเนี้ยคุณได้เลือกเส้นทางเมื่อไหร่ที่คุณเลือกเส้นทางของตัวเองแล้วคุณเชื่อมั่นในตัวเองนะมันจะเป็นเส้นทางที่ ใช่ของคุณ อืม แล้วก็จักรวาลเหมือนมา confirm ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ตอนนี้แบบไม่ต้องหวั่นไม่ต้องเกรงเรื่องใด ไม่ต้องกังวลเรื่องใดเลย คิดจะตัดสินใจหรือมี plan อะไรในหัวเนี่ย คุณสามารถตัดสินใจได้เลย หรืออาจจะคุณอาจจะกำลังรอทรายบางอย่างมากระตุ้นคุณก็ได้เพราะคิดว่าเร็วๆเนี่ยแหละ เร็วๆเนี่ยคุณจะตัดสินใจได้ ถ้าสมมุติว่าพลังงานที่ตอนนี้คุณเจออยู่อะแบบสมมุติว่าคุณมีความลังเลอยู่ อืมเฟิร์สคิดว่าเร็วๆเนี้ยคุณจะตัดสินใจได้ แล้วก็มันจะมีการ movement อืม move ไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย มีการที่แบบมันมีความก้าวกระโดด เฟิร์สเห็นถึงความก้าวกระโดด อืม เฟิร์สคิดว่า สิ่งที่คุณเจอมาก่อนหน้าเนี้ยที่ topic อะทำไมถึงเป็นชื่อนี้เฟิร์สรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้น่าจะหนักพอสมควรเนาะ แต่ว่าคุณเลือกที่จะแบบชัดเจนอะชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับความรู้สึก ชัดเจนกับสิ่งที่เป็นอยู่ คุณยอมจำนน คุณ surrender อืม คุณยอมศิโรราบอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็หันมาแบบหนักแน่นควบคุมชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ แล้วโห energy ของความแข็งแกร่งเกิดขึ้น strength คือคุณได้พยายามมาอย่างหนักหน่วงก่อนหน้านี้ หรืออีกอย่างหนึ่งไพ่อ่านได้หลายแบบมากๆ เฟิร์สก็อยากจะแบบเอาแบบกระจายกระจายให้ทุกคนเลยเนาะ ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณมีความตึงเกินไป กดดันตัวเองจนเกินไป ไพ่ใบนี้กำลังบ่งบอกคุณว่าให้คุณให้เวลากับตัวเอง ยืดหยุ่นกับตัวเองเยอะๆนะคะ คุณให้เวลากับคนอื่นได้ คุณก็ต้องให้เวลากับตัวเองได้เช่นกัน ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วก็ใบ High Priestess ขึ้นมาเนี่ยมันเป็น Inner Voice เสียงจากภายในที่กำลังบอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณอยู่ สิ่งที่คุณตัดสินใจไม่ได้ สิ่งที่คุณสงสัยอยู่อ่ะ อืม ให้ฟังเสียงภายใน แล้วก็อย่าเพิกเฉยกับการที่จะต้องกลับมาฝึกดูจิตตัวเอง หรือทำสมาธิหรือการอยู่กับตัวเองก็ตามนะคะ ตรง ตรงนี้จะช่วยอะไรคุณได้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจหรือจะเลือกเส้นทางหรืออะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้ว่านับ นับต่อจากนี้ไปชีวิตของคุณจะก้าวกระโดดมากๆ อืม นะคะ ขอให้ทำเนี่ย ทำอะไรก็ตามที่มันเป็น passion ของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณมี passion คุณมีความสุขกับมันแล้วพุ่งไปเลยค่ะ เออ พุ่งไปเลย ทะยานไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ ก็ไม่แบบเขาเรียกอะไร ไม่บีบเค้น ไม่กดดัน ไม่บีบคั้นตัวเองจนเกินไปอะไรเงี้ย ให้มันแบบรู้สึกท้อ เดี๋ยวมันจะแบบหมดไฟได้ง่ายๆนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้กี่นาทีแล้ว สิบห้านาทีค่ะ เรามาดูกันว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมดีกว่า เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ Oracle ละกันเนาะ หลายๆสำรับเลย เอ๊ะ เดี๋ยวมา อันนี้เปิดก่อนดีกว่า เออ รู้สึกว่าอยากเปิดทำการ of time เนาะ อืม อาจจะเป็นช่วงเวลาเนาะที่คุณแบบเหมือนอาจจะแบบเหมือนมีข้อ มีคำถามอะไรในใจว่า เออ เรื่องนี้กำลังจะเกิด เรื่องนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็เฟิร์สจะเปิดเป็นลัคนาราศีหรือวันที่เกี่ยวข้องกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็จะอ่านข้างล่างเนี่ย ข้างล่างมันจะบอกช่วงเวลาอย่างเช่นแบบ อีกห้าวันห้าสัปดาห์นะ อีก อีกเจ็ดเดือนเจ็ดสัปดาห์อะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองเอาไป adapt กันดู ออกมาสองใบจ้า เลขสองนะคะ อาจจะมีคนเกิดวันที่สองหรือว่าอีกสองวัน เออ อาจจะมีข่าวดีหรืออีกสองอาทิตย์ก็ได้ รอฟังได้เลย แล้วก็ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะได้ ต่อต่อต่อ Monday วันจันทร์นะคะ ขอแปดใบแล้วกันเนาะ อุ๊ย กระเด็นออกมาแล้ว Friday ค่ะ วันศุกร์นะคะ แล้วก็ราศีพฤษภค่ะ สอง วีค สองเดือน สอง สองสัปดาห์ สองเดือนได้ อุ๊ย สอง สองมานะเนี่ยทุกคน สองมาเยอะนะเนี่ย อะไรยังไง แล้วก็เลขสิบนะคะ you will start all over again สิบวัน สิบสัปดาห์ก็ได้นะคะ ที่จะเกิดขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็ตามเนาะ ที่คุณกำลังจะตัดสินใจหรืออะไรก็ตาม ลอง adapt กับสถานการณ์แต่ละคนดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ แล้วก็เลขสี่นะคะ สุดท้ายค่ะ Libra ราศีตุล <coughs> เจ็ด วีค เจ็ด มันนะคะ ก็คือเจ็ดสัปดาห์ เจ็ดเดือนก็ได้ อืม นะคะ เผื่อแบบบางคนที่เป็นแบบ เอ่อ หลักเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็อาจจะใคร ใคร คุณหลายๆคนอาจจะมีแบบเขาเรียกอะไร เป็นแพลนใหญ่ก็ได้นะคะ สิ่งที่คาดไว้ โอเค ต่อไปเรามาดู Wisdom to Harfit นะคะ เป็นคำแนะนำจาก Oracle อ๋อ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  ใบแรกค่ะ practice tenderness โอ้ เออ หรือว่าคุณจะเป็นคนแบบเป็นสายตึงมะ เป็นสาย masculine อะแบบว่า ต้องเป๊ะ เออ ต้องแบบ อย่างเดียวอะ เออ ใบ ใบนี้รู้ไหมบอกว่าอะไร ก็คือให้คุณอ่อนโยนกับตัวเอง ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นกับตัวเองบ้าง บางทีแบบอย่าตึงเกินไป เฟิร์สคิดว่าอาจจะมีบางพลังงานละกัน อืม คุณอาจจะแบบมีความที่แบบกดดันตัวเองมากจนเกินไปอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความรับผิดชอบที่คุณมีอยู่ก็ได้ ภาระหน้าที่ต่างๆที่คุณแบกไว้ อืม นะคะ ไพ่บอกว่าให้ยืดหยุ่นหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ hold the connection นะคะ ใบนี้เหรอ เฟิร์สรู้สึกว่าถ้าเฟิร์สจำไม่ผิดเนาะ มันเป็นการที่เหมือนให้เป็นการที่เหมือนแบบเชื่อมต่อภายใน ฟังเสียงภายในของตนเองอะ อืม บางทีแบบสัญชาตญาณหรือเซนส์ของคุณหรือจิตวิญญาณภายในของคุณกำลังจะบอกบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยฟังตัวเองก็ได้ อืม แล้วก็ clear away old energies นะคะ ก็คือ เคลียร์พลังงานเก่าๆ อืม อะไรเดิมๆ ฟีลเดิมๆ อารมณ์เดิมๆ ที่มันค้าค้างอยู่ ค้างคาอยู่ภายในใจ อะไรที่ฝังอยู่ค่ะ เคลียร์เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เปิดรับ energy ใหม่ๆ ความสดใสกำลังจะเกิดขึ้น ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ เห็นไหมว่า The Star มาแล้ว อืม นะคะ ใบนี้มันเหมือนเป็นการที่แบบ อะไรก็ตามที่มันแบบ คาราคาซัง มันเป็น energy ของพลังงานลบก็ได้นะ ความเบื่อหน่าย ความเซ็ง ความอะไรก็ตาม ที่ก่อนหน้านี้มัน มันคลุกรุ่นอะ เออ ความ เขาเรียกอะไร ความมืดมัว ความ เอ่อ ว้าวุ่นในใจอะไรเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น energy เก่าๆ ที่ทำให้มันฉุดรั้งชีวิตคุณอยู่อะค่ะ อืม เคลียร์ออก หรือเป็นพลังงานของความเหนื่อยก็ได้นะ ความเหนื่อย ความกังวล ความแบบ กดดันอะ ก็ได้หมดทุกคนน่ะถึงเวลาจะต้องเคลียร์ แต่ละคนก็มีวิธีเคลียร์แตกต่างกันไป อืม แต่เฟิร์สคิดว่าเนี่ย เวลาที่เราแบบมีอะไรอะ เหมือนเวลา ถ้าเกิดว่าเราได้กลับมาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง ฟังเสียงภายในตัวเอง อยู่กับตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความฟุ้งซ่าน ความอะไรเหล่านั้นอะ เราอยู่กับมันอะ อยู่กับความคิดแล้วเฝ้าดูไปเรื่อยๆอะ เราจะเริ่มกระจ่าง และเห็นความจริงมากขึ้นตรงนั้น เราไม่ต้องไปหนีหรือไม่ต้องไปเติมแต่งความสุขเข้ามาเลยอะ สมมติเป็นทุกข์ก็ให้อยู่กับความทุกข์นั้นเลย ทุกคนพอ พอจะเก็ตไหมคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอะเฟิร์สเคยแบบ เฟิร์สไม่รู้ว่าเฟิร์สเรียกว่าเฟิร์สเดินทางผิดหรือเปล่า เฟิร์สอาจจะสับสนก็ได้นะตอนนั้นนะ เฟิร์สรู้สึกว่าเวลาที่เฟิร์สเป็นทุกข์ใช่ไหม แล้วก็หาสิ่งอื่นมาทดแทน ดูหนังเอยอะไรเอยต่างๆนานา บางทีก็อาจจะแบบมีความหลอกตัวเองอยู่บ้าง เออ ว่าแบบเฮ้ยเราไม่เป็นไรแต่แบบเฮ้ยแต่มันยังมีเว้ย เออ มันยังมีอะไรในใจอยู่เว้ย อะไรเงี้ย พอได้กลับมาแบบเหมือนอยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วช่วงเวลาที่มันหน่วงหน่วง เออ ฟีลแบบที่มันหน่วงหน่วงในใจ ทุกคนเคยเป็นไหม เฟิร์สคิดว่าทุกคนต้องเคยผ่านจุดที่มันแบบหวงหวงเหวงเหวงหน่วงหน่วงอะไรเงี้ย อืม ให้อยู่กับมันเลย เฝ้าดูแม้กระทั่งความคิดของเรา อารมณ์ความรู้สึกของเรา อืม แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นการเกิดดับแต่ละ แต่ละอารมณ์แต่ละความคิดนั้นไปเองอะค่ะ อืม แล้วทำให้เราแบบเหมือนมีสติมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วเราจะได้เคลียร์พลังงานตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครทำสมาธิได้เนี่ย เนี่ย เริ่ม เริ่มฝึกสมาธิหรือมีคนบาง บางพลังงานเฟิร์สเห็นคุณมีการปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามี energy divine support แต่บางพลังงานถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำสมาธิอะไรเลยอะ อืม ไพ่อะเหมือนแบบมากระตุ้นนะว่า เริ่มทำได้แล้ว อืม หัน หรือบางคนไม่ได้ทำมานานแล้วอะไรเงี้ย ก็กลับมาทำ กลับมาฝึกสมาธิได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าเวลามีอะไรเข้ามา คุณจะได้ไม่ไหลไปกับสถานการณ์ต่างๆได้ เพราะว่าโลกเราอ่ะ มันต้องเจอกับความไม่แน่นอนอ่ะ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ ความทุกข์ความสุขก็เป็นธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบเนี้ย มันไม่มีอะไรที่แน่นอน ความสุขมันไม่ได้จีรัง ความทุกข์ก็เช่นกัน เราไม่สามารถที่จะไปติด เอ่อ เราไม่สามารถที่จะไปติดทั้งความสุขทั้งความทุกข์ได้นะคะ ต้องระวังตรงนี้ เพราะว่าเฟิร์สอะ เฟิร์ส อันนี้เฟิร์สแชร์ประสบการณ์ของเฟิร์สหน่อยละกันเนาะ เพราะว่ามีช่วงที่เฟิร์สแบบติดสุขมากๆ พอความทุกข์เข้ามาก็มันก็จะแบบตึ้ง เออ get มาทุกคน มันก็แบบอ้าว เรามัวแต่ไปแบบเหมือนไปกีดกันพลังงานลบ ไม่เอาความทุกข์ ไม่เอาความโกรธอะไรเงี้ย กลายเป็นเราไปกดเขาไว้ เออ ไปกดข่มไว้ ไปบังคับ อืม ไว้นะคะ จนเราแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ กลายเป็นแบบไปติดสุขอะ อืม แล้วมันก็จะมีปัญหา เฟิร์ส เฟิร์สไม่รู้ต้องอัด เฟิร์ส เฟิร์ส เดี๋ยวนะ เฟิร์สอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนเข้าใจ แต่ว่า ต้องสำรวจดีๆ อืม นะคะ แล้วก็ ask for help นะคะ ใบเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่แบบเหมือนหาความจริงอะ อืม เดี๋ยวนะ เฟิร์ส เฟิร์สขอ <laughs> ไหนๆก็เปิดเพิ่มแล้ว ขอขยายก่อน ขอดู เฟิร์สจำไม่ได้เหมือนกัน จำไม่ได้ว่าต้องเปิดหนังสือเนาะ คนเราอะ ใบนี้นะคะ ขอความช่วยเหลือ <laughs> เออ ค้นหาความจริงคืออะไร ขอความช่วยเหลือ แต่เฟิร์สก็ รู้ เมื่อกี้มันมีความ จากความรู้สึกละกัน มันเด้งขึ้นมาก็คือ เหมือนหาความจริงอะ เออ เหมือนแบบค้นหาความจริง ขอความช่วยเหลือ อาจจะแบบขอความช่วยเหลือจาก เอ่อ ภายในของเราก็ได้ จากการทำสมาธิก็ได้เพื่อความชัดเจน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือปรึกษาค่ะ คนที่คุณไว้ใจ หรือ เอ่อ ครูบาอาจารย์ หรือแบบจะ อะไรก็ตามเนาะ อืม นั่นแหละ มันคือการขอความช่วยเหลือ หรือขอคำปรึกษาประมาณนี้ หรือถ้าสมมติว่าใครแบบรู้สึกว่า เอ้ย อยากจะปรึกษา อันนี้ก็มาสามารถปรึกษาได้ เฟิร์สเปิดรับดูดวงอยู่นะคะ หยุด เอ่อ กดไอ้นี่อะไรนะ <laughs> description ข้างใต้เลย ใต้คลิปนะคะ เฟิร์สใส่ไว้แล้ว มาคุยกันได้ มาจอยกันได้ ขออีกสองใบละกัน Offer up gratitude นะคะ ใบนี้เป็นใบนี้คือจงรู้สึกขอบคุณมันเถอะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามมันดีกับคุณเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ถึงแม้ว่าอ่ะวันนี้เรายังยังไม่รู้เนาะว่า สิ่งที่คุณเจอมาก่อนนั้นเนี้ย ปัญหาที่เจอมาก่อนนั้นเนี้ย สอนอะไรคุณ หรือคุณได้เรียนรู้อะไร คุณได้ผลดีอะไรจากมัน แต่เนี่ยพอคุณรู้แล้วคุณจะรู้สึกขอบคุณ ก็เนี่ยเหมือนไพ่ใบนี้จงขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้น อืม แล้วมันจะคุณจะยิ่งได้แบบแต่แบบสิ่งดีๆเข้ามานะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เออ เอา เอาอันนี้ง่ายๆดีกว่าก็คือ พลังแห่งการขอบคุณนะ เป็นพลังที่คุณจะสามารถ manifest ได้แบบง่ายมาก ยิ่งขอบคุณมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้มากเท่านั้น อย่างเช่นอะ ขอบคุณที่มีที่อยู่อาศัย อืม แค่นี้ก็พอ ขอบคุณเสื้อผ้า เออ ขอบคุณที่มีเสื้อผ้าใส่เนี่ย มันเราเริ่มมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วขอบคุณมันเล็กๆน้อยๆเนี่ย ขอบคุณสัตว์เลี้ยง ขอบคุณแบบเอ่อ ผ้าม่านที่ปิดแดดให้ตอนที่มันร้อนอะไรเงี้ย ขอบคุณผ้าห่มอะไรเงี้ย ขอบคุณอาหารที่มีให้กินอะไรเงี้ยนะคะ ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละ อืม แล้วเราก็จะยิ่งได้นะคะ สุดท้ายค่ะ Dream While Awake ก็คือใบนี้ เขากำลังจะบอกว่าอย่าให้ความฝันของคุณเป็นเพียงแค่ความเพ้อฝัน ประมาณว่าจงทำความฝันให้เป็นความจริง สิ่งที่คุณแบบเหมือนมีภาพในหัว เคย manifest ไว้หรืออะไรเงี้ย เออ คุณแบบอยากจะทำอย่างนั้น อยากจะเป็นแบบนี้ อยากจะเรียนนั่นเรียนนี่อะไรเงี้ย อืม ลองลงมือทำตั้งแต่วันเนี้ย อย่าให้แบบมันเป็นแค่ความเพ้อฝันของเรา จงลงมือทำ อืม จงเปลี่ยนความเพ้อฝันนั้นนะให้มันเป็นความจริงแล้ว ซึ่งไพ่ใบนี้บอกว่าคุณทำได้อย่างแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ โอเค สุดท้ายเราจะเลี่ยงไม่ได้เลย จากไพ่ข้อความซะหน่อย มาดูกันว่า higher self หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตาม อยากจะส่งข้อความอะไรถึงคุณ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ เธอรู้คำตอบอยู่แล้ว คำตอบนั้นแหละ อะไรที่ลังเลอยู่อ่ะ มันจะมีคำตอบหนึ่งอ่ะ ที่คุณรู้อยู่ในใจอยู่แล้ว สองศูนย์สอง ระวังผิดพลาดซ้ำอีก หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง เป็นจังหวะที่ดีเลย ใบบนจ้ะ ห้าห้า เธอเก่งกว่าที่เธอคิด เออ ใบบนนะ เก้าสอง ตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน อืม เออ บางสิ่งบางอย่างอย่าเพิ่งเขาเรียกอะไร อย่าเพิ่งตี ตีตนไปก่อนไข้เหรอ ใช่คำนี้ไหม เหมือนแบบอย่าเพิ่งคิดไปก่อน อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ บางทีแบบต้องตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน ก่อนที่เราจะเอามาคิดเยอะคิดมากหรือกังวลนะคะ อืม ประมาณนั้น เจ็ดสาม ทำมันต่อไปจ้า มาถูกทางแล้ว ใบบนจ้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม เธอควรจะรอบคอบกับเรื่องนี้ ใบบนจ้า ห้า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  ว้าย จงทำความฝันให้เป็นความจริง อะ จบนะทุกคน เหมือนใบนี้เลย Dream While Awake เนี่ย อย่าให้ความเพ้อฝันเป็นเพียงแค่ความฝัน คุณทำได้อย่างแน่นอน ขอให้ใส่คำพูดเนี้ยไปบ่อยๆ ไม่ว่าตอนไหนที่คุณรู้สึกท้อ ตอนไหนที่คุณรู้สึกว่าแบบมัน มันเหนื่อย มันแบบรู้สึกแบบมองไม่เห็นทางเลย ค่อยๆเติมกำลังใจดีๆให้กับตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครไปในเส้นทางของคุณเนี่ยแหละนะคะ enjoy กับชีวิตมีความสุขแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวก็ตาม หาความสุขจากปัจจุบันให้เจอ แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปกังวลอนาคตนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะจัดสรรให้คุณเอง ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เฟิร์สเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ